งานหนึ่งที่เรา ให้ความสำคัญมากแล้วก็มีผู้ใช้มากก็คืองานด้านของงานออกแบบผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยโปรแกรมด้านที่ใช้หลักๆก็น่าจะเป็นกลุ่มของ SolidWorks ที่ใช้ในประเทศไทย SolidWorks CATIA หรือ Rhino อะไรกลุ่มนี้นะฮะก็คือจะมีความสำคัญมากเพราะว่าการออกแบบผลิตภัณฑ์โดยใช้การ์ดจอ Quadro เนี่ยจะมีความโดดเด่นกว่าการใช้การ์ดจอทั่วไปก็คือว่า Quadro เนี่ยสามารถเปิด Material ได้จริง
สวัสดีครับ ผมพงษ์พันธ์เสือแพรนะครับ ปัจจุบันทำงานกับบริษัท AppliCAD นะครับ ตำแหน่งหน้าที่ก็คือทำเกี่ยวกับ Application Engineer นะครับ ก็งานหลักๆผมก็คือตัวดูแลตัวซอฟต์แวร์ตัว SolidWorks นะครับ ที่ได้เห็นอยู่ในหน้าจอนี่แหละนะครับ แล้วก็งานอีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลลูกค้านะครับ ในการดูแลลูกค้าเนี่ยก็คือช่วยแก้ปัญหาต่างๆนะครับ ซึ่งปัญหาที่เราพบในการทำงานก็คือ อาจจะมาจากตัวซอฟต์แวร์ตัว SolidWorks เองนะครับ หรือปัญหาที่เกิดมาจากตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆ ที่เข้ามา support ตัวโปรแกรมนั่นเอง จากประสบการณ์การทำงานของผมเองกับตัว SolidWorks แล้วก็กับคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยนะฮะ ผมเคยใช้การ์ดจอต่างๆมานะครับ ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ที่ยังไม่มีการ์ดจอเลยนะครับ แล้วก็ประยุกต์พัฒนากันมาเป็น การ์ดจอที่เราติดหูกันทั่วไปคือ GeForce นั่นเองนะครับของ NVIDIA นะอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เหตุผลที่ผมเปลี่ยนการ์ดจอเหล่านั้นมาเป็น NVIDIA ที่เป็น Quadro เนี่ยนะฮะ ก็คือในเรื่องของการให้ผลนะครับ หรือว่าการแสดงผลที่เสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อย่างส่วนงานของผมเนี่ยนะครับเป็น SolidWorks แน่นอนนะครับ เว็บไซต์ SolidWorks เองนะครับก็เขาก็ทำการ test นะครับเรื่องของความใช้งานเข้ากันได้ของตัว driver ของ NVIDIA นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเลือกซอสได้เลยนะครับเป็น NVIDIA ที่เป็น Quadro นะครับเวอร์ชันของ SolidWorks นะครับแล้วหลังจากนั้น SolidWorks เขาก็จะ recommend driver หรือว่ารุ่นต่างๆนะครับทำให้ผมง่ายสะดวกในการเลือก match กับตัวซอฟต์แวร์ SolidWorks เองด้วย ก็ลองมาดูลักษณะการใช้งาน ตัวซอฟต์แวร์กับการแสดงผลที่เป็น Quadro กันเลยละกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมก็เริ่มไปความแตกต่างกันก่อนเลยละกันนะครับ ถ้าเราไม่มีลักษณะเเราไม่ได้ใช้การ์ดจอที่เป็น Quadro เนี่ยนะฮะ การแสดงผลก็จะอีกลักษณะหนึ่งสังเกตสีที่ได้จากตัวชิ้นงานนะครับ แล้วถ้าผมใช้การแสดงผลที่ได้มาจากการใช้งานการ์ดจอที่เป็น Quadro เนี่ยอย่างแรกเลยคือผมได้เห็น texture จริงๆของชิ้นงานที่ปรากฏขึ้นเลยนะครับในตัวชิ้นงานนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ไขนะครับ ปรับเปลี่ยนต่างๆเนี่ยนะครับ ผมก็สามารถที่จะแก้ไขได้โดยตรงเลยนะครับ ที่หน้าต่าง Illumination นะครับ ผมลองปรับอย่างแรกลองปรับส่วนที่เป็น Diffuse ดูนะครับว่า เวลาผมปรับลดนะครับเรื่องของการสะท้อนเรื่องของ การแสดงผลที่เป็น diffuse ต่างๆเนี่ยนะครับ การ์ดจอที่เป็น Quadro เนี่ยครับเขาก็จะแสดงผลให้เราดูในลักษณะที่เป็น dynamic เลยนะครับ real time ดูแบบนี้เลยในลักษณะนี้นะค่าอื่นๆนะครับผมลองปรับดูแล้วกัน นะครับแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับหรือ texture อื่นๆที่เราต้องการที่จะโชว์เห็นไหมครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่น scene ต่างๆนะครับถ้าผมจะใส่ scene ลงไปเนี่ยนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับที่ตัว scene ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะการแสดงผลตาม preview พวกนี้เลยนะครับเลือกสักอันหนึ่งใส่เข้าไปนะครับก็ drag and drop ใส่เข้าไปแบบนี้นี่เองนะครับจาก image ผมเปลี่ยนเป็น environment นะครับจากเปลี่ยน image เป็น environment นะครับในเรื่องของการแสดงผลของการ์ดจอเนี่ยก็ผมก็จะได้เห็น ไม่ว่าจะเป็น texture ของชิ้นงานหรือว่า scene ที่ได้จากนะครับการแสดงผลของการ์ดจอนะครับที่ถูกต้องแม่นยำนะครับรวดเร็วแบบนี้นั่นเอง ท่านใดนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดต้องการที่จะ หาคอมพิวเตอร์ใหม่สักเครื่องนะครับที่ ต้องการที่สเปคที่จะมาสนับสนุนการดีไซน์นะครับที่เป็น ทรี ดี นะครับ Rendering อะไรพวกนี้นะครับก็ลองดูการ์ดจอนะครับที่เป็น Quadro ของ NVIDIA